ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทางบ้านทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมช่อง L9TH Channel อีกเช่นเคยครับ ก็กลับมากับเกม Bleach Brave Souls นะครับ mobile เนาะก็ห่างหายจากเกมนี้ไปค่อนข้างที่จะนานนะครับคือผมเลิกเล่นไปละแล้วก็รู้สึกว่า คิดถึงนะกลับมาเล่นก็ ประจวบเหมาะกับเวลาครบรอบ8ปีพอดีเลย ก็แน่นอนครับไม่พลาดครับสุ่มเรียบร้อยครับได้มาแล้วครับสำหรับไว้ตัวที่เก่งสุดใน ตู้นะครับ ตู้ของครบรอบ8ปีนะครับ นี่ผมส่งมาได้ในราวที่4นะครับโอเค ก็ตัวของไว้นี่เป็นสาย skill นะครับสาย SP เนาะ เราไปดู ability หลักๆมาเลยนะ ตัวของไว้จะเป็น ตัวละครไร้สังกัดนั่นเอง นี่นะครับตัวละครไร้สังกัดนะครับแล้วก็จะเป็นผู้สังหารยมทูตกับไร้สังกัดเหมือนกัน ลักษณะโซลครับเป็นลูกพลัง12เนาะ skill passive ครับหลบฉุกเฉินบวก3พิวๆเลยแบบหลบฟุบฟับฟุบฟับนะ ลดสถานะผิดปกติทั้งหมดก็คือจะไม่ติดสถานะเลยครับ 100% นะแล้วก็โจมตีไม่สนการนะครับ ต่อไปเป็น ability นะครับ ก็คือมีขอบเขตโจมตีแรง20 hit skill บวก2ครับก็คือตี skill แรงบูบูนะครับแล้วก็ฮิตถ้าไม่ตายบวก1ครับ แล้วก็เวลาติดสถานะผิดปกติของศัตรูจะบวกอีก2วินาทีเนาะแล้วก็เมื่อศัตรูติดสถานะลุกกินสร้างความเสียหายเพิ่ม40แล้วก็ติดแผลฉกรรจ์จะเพิ่มอีก60ครับแล้วก็ ulti นะครับลดค่าป้องกันได้นะครับ สุดยอดเลย แล้วก็เพิ่มพลังกดดัน 80% ระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติบอกเลยว่ากด ulti ทีนี่หายทั้งแบบนะครับ จะมี มอบสถานะ อะไรเนี่ยสักอย่างนะครับผมอ่านไม่ออกเนาะให้กับศัตรู อันนี้ทีมปาร์ตี้นะตัวละครสีส้มบวก พลังโจมตี 30% สามารถทับซ้อนกันได้ครับก็คือถ้ามีตัวไว้แล้วก็จะบวก30มีตัวอื่นก็บวก30อะไรครับแล้วก็อันนี้ปาร์ตี้ทีมก็จะบวก ความเร็วเคลื่อนที่ 30% จะไม่นับตัวเองนะ เก่งครับเก่งมาก ทีไปดูที่ลักษณะสังเวียนนะความเสียหายโจมตีแรงบวก13% ลด cooldown อีก 7% ตัวนี้เป็นตัวสังเวียนด้วยนะก็คือมี ability สังเวียนถึง4 ability เลยก็คือเพิ่มค่า status 10% ทั้งหมดได้รับ เลเวล2ได้รับเสริมพลังบวกอีก2ครับเมื่อเริ่มเนาะ ฮิตโจมตีแรงบวก1ครับแล้วก็มี super armor ด้วย โอเคเราไปลองไปเล่นเกมพีกันเลย ผมกลับมาเนี่ยไม่รู้จะเล่นโหมดไหนดีวะ เอาเป็น อีเวนต์เนาะ อะไรดีระดับยากแล้วกัน เอาเป็น เราลงกันหน่อยเดียว อันนี้แล้วกันเนาะ เป็น killer ไร้สังกัดด้วยเนาะ ก็เอาตัวไว้ไปเลยนี่ มี10ครับโอเค ก็อุปกรณ์ที่ผมใส่ไปจะเป็นเทียนชินไตหมวกของชินจิแล้วก็ไอ้เพิ่ม status นะคือผมไม่ค่อยมี อุปกรณ์ใส่เท่าไหร่เนาะ คืออุปกรณ์สีส้มผมน้อยมากเลย โอเคไปลุยกันเลยดีกว่าเราจะกดมือนะครับดู skill ความพิ้วของมันกันดีกว่า นี่ครับมันจะไม่โดนสถานะเลยนี่เห็นไหม skill หนึ่งนะครับจะดูหลบดิ ผิวจัดโอเค skill หนึ่งนะครับ จะเป็นการ รวบแล้วก็พุ่งเนาะ cooldown ไวมากเลยผมใส่ cooldown 3อันเนาะ14 14 12อุ้ยอุ้ยแรงเด้อแรงเด้อ damage โคตรแรงท่านผู้ชม โอ้ยตีธรรมดาไม่เข้าอ่ะ โอ้โหแรงจัดนี่ครับติดแผลฉกรรจ์เนาะสามารถฟื้นฟูเลือดได้ damage โคตรเวอร์ครับ skill 3ยิงอะไรสักอย่างด้านหน้านะครับ อันนี้ซวกพุ่งครับโอเคเราไป stage ต่อไปดีกว่าเฮ้ย กลับมาเล่นเบอร์เลย <laughs> โอเค skill หนึ่ง พุ่งสวบแล้วพุ่ง เป็นตัวที่แบบลงดันแบบ เรื่อยๆครับท่านผู้ชมแบบแรงไม่ใช่เรื่อยๆคือแรงแล้วก็แบบมันไม่เสียเลือดอ่ะมันมีแผลฉกรรจ์นะเนาะ ตีธรรมดาไม่เข้าเนาะ มอนตีแรงมาก skill ดีครับจังหวะนี้ skill 2ครับจังหวะนี้ skill เท่อะ แล้วแรงอ่ะ โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ ดีดีคือแบบ skill แบบอลังการมากดูดีโอ้โหโคตรเท่อะ ผมเห็นหลายช่องนะสุ่มมา 3-4 พัน 5-6 พันไม่เห็นได้เลยครับจังหวะนี้ ผมแบบดวงดีมากแต่ว่าใครอยากได้สุดนะก็สุ่มจนมันครบ5ตัวเนาะก็คือบวก5ครับเขาเรียกว่าอะไรวะผมลืมละนั่นแหละกลับมาเล่นโคตรเบอร์เลย ลืมหมด โอเค ตอนนี้ แรงอ่ะคือ skill shot เดียว มอนด่านแบบด่านนี้แตกครับท่านผู้ชมด่านนี้คือยากมากเลยนะ ผมไม่รู้จะรีวิวโหมดไหนดีโหมดนี้แล้วกัน นี่กดมั่วๆไป มอนพุ่งมาแตกครับ เฮ้ยมีติดสถานะอะไรเนี่ย อ๋อมอบคล้ายๆแบบ เลือดไหลปะ ที่ผมจำไม่ได้อ่ะที่ผมอ่านไป ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ทีนะผม จำไม่ได้ <laughs> นี่บอสแล้วนะ ตอนนี้เรามี ค่า SP อยู่เราจะกดตีดูครับนี่ครับอนิเมะอันตีเนาะ ปาดหยดน้ำโคตรเท่ แต่ครับ damage ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น damage เลยอุ้ย จังหวะนี้ อยู่ดีก็มีรถมาดิสหน้าหัวผมนะครับ โอเคได้เป็น สมุด เขาเรียกว่าอะไรวะอันเนี้ย คัมภีร์ ไร้สังกัดนะครับ เรียกว่า ทดสอบเบิกเนตรนะครับได้คัมภีร์อะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ ต่อไปผมจะลองเอาไปลงสังเวียนดูนะ โอเค ลีก รวมพลผู้เข้าร่วม เรามาโหลดแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม มาเราเปลี่ยนตัวละครกันก่อนเลย เปลี่ยน เปลี่ยนไงวะ เอาแล้วกูเปลี่ยนตัวละครใช้ แล้วก็ใส่ลิงก์ไปครับ โอเค เสียงโอเท่ครับท่านผู้ชม เอาเป็นลูกคู่ดาวแล้วกันนะเนาะ มาเสริมพลังได้ด้วยไปลองเสริมดู ได้ประมาณนี้โอเคได้เวล5เนาะ เวล5จะได้อะไรบ้างนะ ฮิตโจมตีแรงนะครับได้ฮิตบวก1เนาะ เดี๋ยวรับของก่อน กลับมาเล่นใหม่โคตรมึนเลย รับรางวัลครับรับมั่วไปเลยครับจังหวะนี้ ไม่มีความรู้เลยทั้งนั้นรับมั่วอย่างเดียว ไปครับจังหวะนี้ ต้องอัพถึงเวล10นะถึงจะได้2ทางด้านของ super armor ได้หรอใช่ไหม ตอนนี้อัพได้แค่นี้ก็พอก่อนนะ สักเวล5เนาะ ก็สำหรับใครที่สุ่มไม่ได้ก็ผมขอเป็นกำลังใจแล้วกันนะที่สุ่มได้แล้ว โอเค เข้า rank 2 rank 3หมดเลยเฮ้ยตัวใหม่นึกว่าอิจิโกะ ได้ไวนะ สวกหน้าเลยครับตรงนี้พุ่งไปพุ่งไป skill แตกเลยครับ skill เดียวร่วงหมดเจ้านี้ สวีเล่นยังไงผมยังไม่รู้เลยเจ้านี้สวกหมด อู้อิจิโกะอู้อิจิโกะ เล่นไม่เป็นเลยว่ะ มันต้องเล่นยังไงวะหมดนี้ นั่นแหละผมไม่เคยเล่นเนาะ นะครับ เหมือนจะต้องไล่ตีศัตรูนะโอ้ skill เดียวเขาแตกครับท่านผู้ชม ทีมเราตามนะ ไปวิ่งตามลูกศรแล้วกัน ยังไงไม่รู้อะ โอเค อันนี้เขาให้ตีตัวที่เล็งปะ ทำไมมันรู้สึกมันไม่ฟิวเลยวะ ตีเลยกัน โอเคเกมพลิกจังหวะนี้ผมลูกกดมั่วๆได้ตีเฉย โอ้โหเล่นไม่พิวเลยว่ะ ช่วงอาจจะหงุดหงิดที่ผมเล่นหน่อยนะ เล่นไม่เป็นเลย โอเคแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ skill เดียวเขาตายนะ โอเค เขาพลิกว่าเขาพลิก เล่นไงวะเนี่ยยังไงไม่รู้ท่านผู้ชม มั่วแล้วจังหวะนี้ มั่วก่อนละอุ้ยเขาทำไป 8,000 เลย โอ้โหโดนอะไรวะ โดนอะไรไม่รู้แต่รู้หลบก่อนหลบอย่างเดียวอุ้ยจะแพ้แล้วท่านผู้ชม ก็คือเล่นสังเวียนไม่เป็นอ่ะนะ อู้อะไรวะ กด skill ไม่ติดจังหวะนี้ อู้ กดดิกด skill ไม่ติดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวได้สวนได้สวนเขานำไป 12,000 แล้วว่ะ กด ulti ละกดบ้างที่ กดบ้างกดบ้าง เขานำไป 14,000 แล้วจะแพ้ละ อุ้ยเรานำกำลังนำได้ไงไม่รู้ งงหมดจังหวะนี้ เขากำนำเฮ้ย น้ำหมองน้ำหมองน้ำไงไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องเลยจะแพ้ละ มันต่อเวลาพิเศษครับ10 วินาทีสุดท้าย ร่วง ผมกับร่วงจังหวะนี้ โอ้โหแพ้ครับจังหวะนี้เล่นไงไม่รู้ไม่รู้เล่นยังไงเล่นยังไงก็บอกผมที ก็แพ้นะครับเราก็ได้ MVP ไปเนาะ เล่นงูได้ MVP เฉยอะไรวะเนี่ย เชได้ของอะไรมาก็ไม่รู้นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาง่ายๆคือมันค่อนข้าง skill ที่จะแรงนะ เมื่อกี้เห็นตัว ability สังเวียนไหมไอตัวละครสังเวียนอะโดน skill เดียวคือร่วงอะบางตัวก็คือเกือบร่วงเลยนะ แรงมาก ก็ใครมีวิธีใส่อุปกรณ์หรือแนะนำอุปกรณ์ดีๆก็มาบอกผมได้นะคอมเมนต์บอกผมได้ แล้วก็แนะนำผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะสำหรับผมเป็นผู้เล่นใหม่เนาะที่กลับมาเล่นนะ ปกติเล่นแต่ PVP อ่ะรู้ว่า PVP เขาต้องทำยังไงประมาณไหนไม่ค่อยสนใจหมวดอื่นเท่าไหร่เนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ล่ำลากันเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ